ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาคลิปนี้แนวทางนี้ก็ใช้กับ หนึ่งสิงหาคมแต่เลื่อนมาเป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม เราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของเก้ ฝากมาแนวทางดับบนตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาดับหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับหก สรุปแล้วพัน อดีตที่แล้วพัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเป็นแนวทางดับหนึ่ง ต่อมาครับเจ้านี้ เป็นแนวทางเด่นบนสองตัว อดีตที่แล้วก็ฝากมาสองสาม สองสาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสองสามเช่นกัน อดีตที่แล้วก็ผ่านสิบบน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสองสามเป็นแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้ ชุมแพฝากมา คู่สองตัว อดีตที่แล้วก็ผ่านคู่ศูนย์สามสามศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ศูนย์แปดศูนย์เก้า ต่อมาครับเจ้านี้มนุษย์ล่าฝันน้ำนอง ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว ก็ผ่าน หลักร้อยห้า ฝากมาสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สรุปแล้วผ่าน ผ่านห้า ในทันใหม่นี้ครับ ก็ฝากมาเด่นศูนย์แปดหก และก็ รองหนึ่งสองสาม เด่นศูนย์แปดหกแล้วก็รองหนึ่งสองสาม ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่ แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้เด่นบนล่าง เป็นแนวทางของ Rujilek Naka ฝากมาสองตัวห้ากับหก ฝากมาห้ากับหก ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับข้อมูลที่ฝากมา อดีตที่แล้วก็ฝากมาศูนย์หนึ่งก็ผ่าน ผ่านศูนย์ ต่อมาครับเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางของเวียงพิงค์ฝากมา แนวทางดับ รสนฝากมาดับ สอง ฝากมาดับสอง ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากต่อมาครับเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นบนสองตัว ฝากมาศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด อดีตที่แล้วก็ฝากมา ห้าสอง ผ่านห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาศูนย์เจ็ด ก็ฝากมาสองตัวต่อมาเลยเจ้านี้ จีรนันท์ เป็นแนวทางดับสิบ บน ฝากมาดับเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับสอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับเจ็ดตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของจีรนันท์ ฝากมาเป็นแนวทางดับสิบ ตัวเดียวด้วย ใบนี้ก็ฝากมาดับห้า ดับห้าตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ ห้า ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับข้อมูล ไปต่อกันเจ้านี้เลย ฝากมาวิ่งตัวเดียว เจ้านี้ก็ฝากมาวิ่งศูนย์ อดีตที่แล้วก็ฝากมาวิ่งสาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาวิ่งศูนย์ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้เก้ เก้ก็ฝากมาใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้วก็ฝากมาเจ็ดกับศูนย์ดับหลักร้อย สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่าน หลักร้อยห้าแนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาต่อ ต่อมาครับ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา ดับห้า ดับห้าห้า ก็คือดับห้าตัวเดียว เป็นแนวทางของดับร้อย ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ก็เป็นแนวทางของเก้ ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของกัปตัน สามตัวอดีตที่แล้ว ห้าหกเจ็ด สรุปแล้วผ่าน อดีตที่แล้วก็ฝากมาสามตัว ก็ผ่านหกสิบล่าง แนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเอ่ยเราไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามสี่ห้า สามสี่ห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามตัวเป็นแนวทางเด่นล่าง สิบหน่วย ก็ยินดีด้วยนะท่านผู้ชมนะยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยเวียงพิง อีกหนึ่งแนวทางดับสิบบนฝากมาดับหกนะดับหกตัวเดียว ดับตัวเดียวหกดับหกตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมาก แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ย ดับล่าง ดับล่างฝากมาดับหนึ่ง ก็เป็นแนวทางของเก้ ฝากมาดับตัวเดียวหนึ่งดับล่างสิบหน่อย อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ หนึ่ง ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับแนวทาง เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของเก้ เป็นแนวทาง ดับล่างตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาดับแปด ฝากมาดับแปดตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับแปด ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย